พระราชวังสนามจันทร์ ตั้งอยู่ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ห่างจากพระปฐมเจดีย์ประมาณ 2 กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ 888 ไร่ สร้างขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 หลังจากพระองค์สวรรคต พระราชวังสนามจันทร์ใช้เป็นที่ทำการของส่วนราชการต่างๆของจังหวัดนครปฐม รวมทั้งเป็นวิทยาเขตหนึ่งของมหาวิทยาลัยศิลปากร ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2561 พระราชวังสนามจันทร์เปิดให้ประชาชนเข้ามาออกกำลังกายช่วงเช้า เวลา 5 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา และช่วงเย็นเวลา 16 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา พระราชวังสนามจันทร์เป็นพระราชวังที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 โปรดเกล้าให้สร้างขึ้น บริเวณที่คาดว่าเป็นพระราชวังเก่าของกษัตริย์สมัยโบราณที่เรียกว่าเนินปราสาท เพื่อเป็นสถานที่ประทับครั้งมานมัสการพระปฐมเจดีย์ และเมื่อบ้านเมืองถึงยามวิกฤต พระราชวังใช้เวลาก่อสร้างนาน 4 ปี โดยมีหลวงพิทักษ์มานพ ซึ่งต่อมาได้รับโปรดเกล้าให้เลื่อนยศเป็นพระยาวิสุทธิกรมศิลปประสิทธิ์ เป็นแม่งานในการสร้างและสร้างเสร็จเมื่อพ.ศ. 2450 เมื่อสร้างเสร็จแล้วจึงได้พระราชทานนามว่าพระราชวังสนามจันทร์ ตามชื่อสระน้ำโบราณหน้าโบสถ์พราหมณ์ ปัจจุบันไม่มีโบสถ์พราหมณ์เหลืออยู่แล้ว สระน้ำจันทร์ หรือสระบัว พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชพินัยกรรม แสดงพระราชประสงค์ ยกพระราชวังสนามจันทร์ให้เป็นสถานที่ตั้งของโรงเรียนนายร้อยทหารบก แต่เดิมพระราชวังสนามจันทร์อยู่ภายใต้การดูแลของสำนักพระราชวัง โดยเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2546 คณะกรรมการอำนวยการบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ ซึ่งมีสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี เป็นองค์ประธานร่วมกับกระทรวงมหาดไทย นายนาวิน ขันธหิรัญ อดีตผู้ว่าราชการนครปฐม และมหาวิทยาลัยศิลปากร โดยรองศาสตราจารย์ลิขิต กาญจนาภรณ์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ในขณะนั้น ได้น้อมเกล้าถวายคืนพระราชวังสนามจันทร์แก่สำนักพระราชวัง ต่อมาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานโฉนดที่ดินพระราชวังสนามจันทร์แก่กระทรวงมหาดไทย แล้วทางจังหวัดนครปฐมรับมอบต่อจากกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ 1 เมษายน พ.ศ.
2561 เพื่อนำมาดำเนินการรับผิดชอบเอง พระที่นั่งในพระราชวังสนามจันทร์ประกอบด้วย พระที่นั่งพิมานปฐม พระที่นั่งอภิรมย์ฤดี พระที่นั่งวัชรีรมยา พระที่นั่งสามัคคีมุกมาศ พระที่นั่งปาฏิหาริย์ทัศนัย และพระตำหนักประกอบด้วย พระตำหนักชารีมงคลอาสน์ พระตำหนักมารีราชรัตนบัลลังก์ พระตำหนักทับแก้ว พระตำหนักทับขวัญ เรือนในพระราชวังสนามจันทร์มีเรือนต่างๆ ดังนี้ เรือนพระนนทิการ เรือนพระธเนศวร เรือนทัพเจริญ เรือนพระกรรมสักขี เรือนพระสุรภี เรือนราชมนู เรือนชานเล็ก เรือนพระนนทิเสน เรือนศุภรักษ์ เรือนชาวที่ เรือนคหบดี เรือนพระเอกทัน เรือนพระกัตติเกยะ เรือนพักตำรวจหลวง และคลังแสง มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตสนามจันทร์ เป็นที่รู้จักกันในชื่อม.ทับแก้ว ตั้งอยู่ในบริเวณพระราชวังสนามจันทร์ ใช้เป็นที่ก่อสร้างอาคารของมหาวิทยาลัย 428 ไร่ เป็นที่ตั้งของคณะอักษรศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศิลปากร ซึ่งเปิดให้มีการเรียนการสอนแบบสหศึกษา แก่นักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยศิลปากร สถาบันวิจัยและพัฒนา ศูนย์วิทยาศาสตร์ และศูนย์บริการวิชาการต่างๆ